ชาลี วีสลีย์เป็นหนึ่งในสมาชิกตระกูลวีสลีย์ที่ถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์ เชื่อเลยว่าใครที่ได้อ่านหนังสือ อาจจะจินตนาการชาลี วีสลีย์ที่เป็นหนุ่ม hot nerd ผมยาว รักสัตว์ เป็นนักกีฬาควิดดิช เป็นหนุ่มที่เพียบพร้อมสุดๆ อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นในซีรีส์นะคะว่าชาลี วีสลีย์ในจินตนาการของเราเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน ชาลีเป็นลูกคนที่สองของครอบครัววีสลีย์ค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬากลางแจ้ง เขาเลยมีร่างกายที่กำยำและผิวสีแทนกว่าคนอื่น และมักจะชอบเล่นกีฬาควิดดิชกับพี่น้องที่สนามหญ้าหลังบ้านด้วยชาลีเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์และได้อยู่บ้านกริฟฟินดอร์ เขาได้เล่นกีฬาควิดดิชของบ้านกริฟฟินดอร์ในตำแหน่งซีเกอร์ และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาควิดดิชที่เก่งที่สุดเท่าที่ฮอกวอตส์เคยมีมา ตอนที่เขาอายุได้ 17 ปี เขาได้เข้าร่วมทดสอบการหายตัว ซึ่งการสอบครั้งแรกของเขาก็ล้มเหลวค่ะ เพราะว่าเขาหายตัวพลาดไปจากเป้าหมายถึง 5 ไมล์ และไปหายตัวใส่คุณยายคนหนึ่งที่กำลังซื้อของอยู่ โชคดีที่ไม่เกิดอันตรายอะไร หลังจบการศึกษาที่ฮอกวอตส์ ชาลีก็มีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมทีมชาติควิดดิชของอังกฤษ แต่ว่าเขาเลือกที่จะไปโรมาเนียเพื่อศึกษาด้านมังกร โอลิเวอร์ วูดเพื่อนร่วมทีมถึงกับบ่นเลยค่ะ ว่าแทนที่จะไปเล่นให้กับทีมชาติ ดันไปไล่ตามพวกมังกรซะงั้น หลังจากที่ย้ายไปอยู่โรมาเนียทำงานใกล้ชิดกับมังกร ชาลีก็เริ่มได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยไหม้ และมีรอยแผลเต็มแขน มีการพูดถึงชาลีวีสลีย์ครั้งแรกในหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มที่1เลยค่ะ เป็นตอนที่แฮกริดแอบเอาไข่มังกรมาฟักที่กระท่อม หลังจากที่ไข่มังกรฟักออกมาแล้ว แฮกริดก็ตั้งชื่อให้กับมังกรตัวนี้ว่านอร์เบิร์ต แต่เนื่องจากว่านอร์เบิร์ตมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ รอนก็เลยอาสาช่วยติดต่อพี่ชายที่โรมาเนียให้ ว่าให้เขามารับมังกรไปได้ไหม ชาลีเขียนจดหมายตอบกลับมาว่าเขาจะรับเลี้ยงเจ้านอร์เบิร์ตเอง และสั่งให้พาเจ้านอร์เบิร์ตมาที่หอคอยที่สูงที่สุด เพราะในวันนั้นเพื่อนของชาลีที่มาจากโรมาเนียจะมารับช่วงต่อ แผนการนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เจ้านอร์เบิร์ตถูกพาไปอยู่กับชาลีที่โรมาเนีย ชาลีถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งในแฮร์รี่พอตเตอร์กับนักโทษแห่งแอสคาบัน หลังจากที่อาร์เธอร์วีสลีย์ถูกลอตเตอรี่ เขาก็พาครอบครัวไปที่อียิปต์ชาลีก็เดินทางมาเจอกับครอบครัวที่นั่นด้วย หลังจากนั้นในเล่มที่ 4 ค่ะ ชาลีก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่มีการแข่งขันควิดดิช ชาลีก็เดินทางกลับมาจากโรมาเนีย และเดินทางไปร่วมชมการแข่งขันควิดดิชกับครอบครัวด้วย หลังจากนั้นก็มีการแข่งขันเวทไตรภาคีที่ฮอกวอตส์ ชาลีก็มีบทบาทในการแข่งขันนี้อีกแล้วค่ะ ซึ่งชาลีก็เป็นหนึ่งในทีมที่ควบคุมมังกรสำหรับภารกิจแรกในช่วงที่เกิดสงครามเวทมนต์ครั้งที่2 ชาลีก็มาร่วมด้วยค่ะ เขาเข้าร่วมกับภาคีนกฟีนิกซ์ และได้กลับมาร่วมงานแต่งงานของบิลและเฟลอร์ ซึ่งเขาก็ได้รับหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย ในหนังสือระบุไว้นะคะว่าเขาเป็นหนุ่มผมยาว แล้วก็แต่งตัวในสไตล์ที่แม่ไม่ชอบเอาซะเลย คุณแม่มอลลี่ก็เลยลากเก้าอี้มาแล้วก็สั่งให้เขามานั่ง แม่จะตัดผมให้ เพราะเธออยากจะให้เขาดูเรียบร้อยในวันงานแต่งงานของบิลกับเฟลอร์ หลังจากที่โดนตัดผมเสร็จค่ะ ในคืนก่อนวันงาน ชาลีก็แอบเสกคาถาให้ผมยาวกลับเหมือนเดิม ที่งานแต่งแฮกริดก็มาร่วมงานด้วยค่ะ แฮกริดก็ถามหาเจ้านอร์เบิร์ตว่าเป็นยังไงบ้าง ชาลีก็หัวเราะออกมาแล้วบอกว่ามันไม่ใช่เจ้านอร์เบิร์ตแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันชื่อว่านอร์เบอร์ตา เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นมังกรเพศเมียไม่ใช่เพศผู้ หลังจากสิ้นสุดสงครามฮอกวอตส์ ชาลีไม่ได้แต่งงานค่ะ เขายังคงใช้ชีวิตโสดสุดๆ แถมยังถูกริต้าสกีเตอร์เอาเรื่องนี้ไปเขียนข่าวด้วย แต่ว่าชาลีเองก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบอิสระต่อไป และนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาลีวีสลีย์ ฟังเรื่องราวของเขาแล้วรู้สึกอยากจะเห็นหน้าตาจริงๆของเขากันไหมคะ หวังว่าซีรีส์ Harry Potter ที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ จะนำชาลีวีสลีย์มาให้พวกเราได้เห็นกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยค่ะ และกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ